สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสวนส้มโอทับทิมสยาม สวนสุวรรณรัตน์กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราพามาอัปเดตต้นเสียบยอดของเรากันค่ะ นี่ค่ะ ก็ ชุดนี้ เพิ่งออกนะคะ ก็เพิ่งแกะจากถุงค่ะ พักฟื้นประมาณ สัก2 อาทิตย์ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ยังมีทำชุดหลังอีก1,000 ต้นค่ะ ชุดนี้สวยมากเลยค่ะ ยอดใบนะคะ มันเงางามเลยค่ะ สวยมาก เป็นยอดหามค่ะ ใบสวยมากเลยค่ะ เป็นมันเลยค่ะ นี่ได้ชุดที่เราใส่ยูเรียไปรอบก่อนนะคะ นี่ค่ะ มันจะแตกสวยมากเลยค่ะ แล้วก็เอายอดมันมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปเดินชมสวนกันต่อค่ะ สวยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งหรือโทรเข้ามาได้นะคะ ที่ทางสวนเรามีจำหน่ายค่ะ ถ้าใครใช้เยอะก็ออเดอร์ล่วงหน้าได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมสวนกันต่อค่ะ อันนี้เป็นทองดีนะคะ อันนี้เป็นทับทิมสยามค่ะ ผิวจะเริ่มไม่สวยแล้วนะ เพราะว่ามัน ใกล้จะสุกแล้ว ผิวมันจะหมองๆมันไม่ค่อยสวยแล้ว นี่ค่ะ นี่โซนฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นต้นเล็กค่ะ อันนี้ก็โตเร็วเหมือนกันนะคะ เป็นทับทิมจันทร์ค่ะ โตเร็วมากแต่ว่าไม่ทันหนอนเลยค่ะหนอนกินยอดหมดเลย มันหอมมากเลยนะใบไอ ทับทิมจันทร์เนี่ยค่ะ หอมมากสดชื่นค่ะ ใบของมันเวลาได้กินของมันรู้สึกว่าสดชื่นนะ ก็นะคะเราพามาดูอัปเดตลูกกันค่ะ ใกล้จะเก็บได้แล้วค่ะ ก็ประมาณสิ้นเดือนนี้เลยค่ะ เราก็จะเก็บกันนะคะ ตาน้ำมันกว้างแล้วค่ะ นี่นะคะ ดูส้มที่จะเก็บได้นะคะ ต้องผิวแบบนี้นะคะ ของเราส้มถ้ายิ่งใกล้สุกเนี่ยค่ะ ส้มแบบว่า 90% 100% เนี่ยผิวจะไม่ค่อยสวยนะคะ ผิวจะสวยตอนที่ส้ม70%หรือ 80% ผิวยังสวยอยู่ นั่นคือเขาจะตัดส่งนอกกันนะคะ ผิวประมาณนั้นแต่ของเราอ่ะ เน้นคนกินบ้านเราก็เลยเน้นให้สุกจัดหน่อยนะคะ ก็ผิวจะไม่สวยประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเริ่มพองแล้วนะคะ เริ่มสุกค่ะ ตาน้ำมันมันจะกว้างนะคะ ดูที่ท้ายนี้ก็ได้ค่ะ ที่ก้นมันจะบุ๋มๆนะคะ แล้วก็จะดูอีกวิธีหนึ่งก็จะดูตรงขั้วตรงนี้นะคะ ตรงขั้วตรงนี้นะคะ มันจะเด้ง มันเขาเรียกยังไงอ่ะ มันจะงอขึ้นบนนะคะ ดูไม่ชัดเลยเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูลูกเลยค่ะ จะเก็บได้แล้วทั้งนั้นเลยค่ะ เกือบ2 กิโล ต้นนี้เยอะเกือบ2 กิโลหลายลูก ลูกนี้ก็ใหญ่ค่ะ มันจะมีชุดรุ่นเล็กนี่ด้วยนะคะ รุ่นนี้จะไปประมาณ สิงหากันยา ค่ะ ของเราไม่เน้นผิวนะคะ ไม่ฉีด เขาเรียกยังไงไม่พ่น สารเร่งผิวเยอะนะคะ ไม่ค่อยได้ใส่ เพราะว่าเราพ่นแต่ หนอน แมลงอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนบำรุงลูกนะคะ เยอะมากเลยค่ะ รุ่นหลังนี่จะเยอะมาก จับดูนะคะ มันจะนิ่มมือเลยค่ะ นุ่มมากเหมือนกำมะหยี่เลยนะคะ สัมผัสนุ่ม มันจะมีขนนะคะ มองเห็นไหมคะ กระทบกับแสงแดดตรงนี้ค่ะ มันจะมีขนนิ่มๆนะคะ เยอะมากเลยต้นนี้หลายลูกค่ะ พาไปดูต้นข้างหลังเลยค่ะ นี่ก็เยอะนะคะ ต้นนี้ก็เยอะ แต่ต้นนี้รอบก่อนมันได้100 กว่าลูกนะ100เหมือนกัน แต่ว่ารุ่นนี้รอบนี้น่าจะได้สัก50 ลูกน่าจะได้ สุกแล้วทั้งนั้นเลยค่ะ สุกแล้วแหละ แต่ว่า ไว้อีกนิดนึงนะคะ ให้มันจัด มันอร่อยค่ะ ต้องไว้ให้จัดนะคะ แล้วก็พอเก็บมาแล้วเราก็จะบ่มประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ มันลืมความซ่าของส้ม รุ่นนี้มันมีหนอนเจาะลูกเยอะมากเลยหลายลูกแล้วมันเจาะไปต้นนี้3ลูกแล้ว มันเจาะ เวลาส้มใกล้จะสุกเนี่ยมันมากินนะคะ มันเป็นบางช่วงฤดูนะบางฤดูมันก็ไม่มีเลย เวลาส้มใกล้จะสุกมันเจาะหมดเลย ต้นนี้ก็หลายลูกค่ะ รดแต่น้ำอย่างเดียวค่ะ อย่าให้ลูกมันแห้ง อย่าให้มันขาดน้ำอะค่ะ ผิวมันจะไม่ตึงถ้ามันขาดน้ำ อันนี้ก็แตกยอดเยอะมากเลย มีรุ่นหลังเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็ลูกเล็กนี้ก็ประมาณเดือนไหนอะนับไป8 เดือน มีนา เมษา ตุลาพฤศจิกา ประมาณธันวานะชุดนี้ ไอ้ลูกเล็กเนี่ยค่ะ ประมาณพฤศจิกาปลายปลายธันวานะ เต็มต้นเลยค่ะ ต้น3 ปีของเรานะคะ3 ปีค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 16 17ที่จะเก็บได้ต้นนี้นะคะ17 ลูกค่ะ รุ่นนี้มันเป็นน้อยแต่มันจะไปสุกเดือนพฤศจิกาเยอะมาก ค่ะเมษาเนี่ยมันจะเป็นน้อยทุกต้นเลยค่ะ ส่วนนี้3 ปีนะคะ ส้มเป็นปี2 ปีแรกเนี่ยค่ะมันจะลูกใหญ่ ประมาณ2 กิโล3 กิโลแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเว้น ไว้กี่ลูกนะคะ ลูกนี้นะอยู่ที่2 กิโลครึ่งนะคะ เดี๋ยวเวลาเราตัดเราจะมาชั่งให้ดูกันค่ะว่ากิโลนะคะแต่ว่ากะไว้ประมาณ2 กิโลครึ่งค่ะลูกนี้ ค่ะ ต้นนี้ก็หลายลูกนะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ต้นนี้ก็13 ลูกนะจะเก็บได้ค่ะ ก็ ขายอยู่ที่ลูกใหญ่แบบนี้นะคะ250 บาทค่ะ ก็เราเก็บตอนเราเก็บแล้วมาบ่มประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็จะอร่อยยิ่งขึ้นนะคะมันจะลืมความซ่าของส้มค่ะ ยอดสวยมากเลยต้นนี้ เนี่ยเห็นไหมคะ วันก่อนที่มันแตกยอดเล็กๆอ่ะ มุมนี้หนูถ่ายให้ดูแล้วนะวันก่อนนะ มันจะเป็นยอดเล็กๆ นี่เห็นไหมคะ เพราะว่าผ่านมาไม่ถึงเดือนค่ะ มันยาวออกมาเกือบศอกนะคะ เกือบศอกเราเลยค่ะ แต่ละยอดนะคะ เป็นศอกค่ะ ที่มันแตกออกมานะคะ นี่ค่ะ คลิปที่แล้วหนูถ่ายให้ดูแล้วตรงนี้นะ ต้นนี้ก็หลายลูกนะ หลายลูกอยู่ค่ะ เดี๋ยวหนูนับ 2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ลูกค่ะ ต้นนี้ 18 ลูกนะ เดี๋ยวรุ่นเดือนพฤศจิกาเนี่ยนับกันไม่ไหวแน่นอนค่ะ มันจะเป็นเยอะมาก
แม่พาในไปต้นของลูกก่อน
เดี๋ยวแม่ทำอันนี้แป๊บนึง เดินไปพร้อมแม่ มาดูยอดทับทิมกัน เห็นไหม อันนี้กว่าศอกเลยค่ะ แตกออกมานะคะ ลูกออกก่อน เดี๋ยว แม่พาลูกค้าเดินชมสวนก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดกมาก ดกมาก นี่ลูกเล็กนี่จะเป็นเดือนพฤศจิกานะคะ
แม่มาถ่ายรูปในนี่ทีอะ
ครับ อ่ะ
นี่
ชอบ ชอบ มา เดี๋ยวแม่ลูกค้าดูต่อ ลูกอย่ากวนเลย มันจะค่ำแล้ว พาลูกค้าเดินชมสวนก่อน แต่แม่ไม่ได้พาลูกค้ามาดูหลายวันแล้ว
เหล็กมันลูกนะ ลูกแล้ว
นี่นะคะ เพราะว่ามันจะแตกนะคะ ยอดละศอก ยอดละศอก คิดดูค่ะ โตเร็วมาก เร็วมากเลยค่ะ นี่ยอดละศอกทั้งนั้นเลยค่ะ ที่ออกมานะคะ นี่ที่เพิ่งออกมานะคะ นี่ไม่ถึงเดือนค่ะ ยอดไม่ถึงเดือนนะคะ ออกมาแต่ละยอดนะคะ ค่ะชมกันต่อค่ะ นี่รุ่นปุ๋ยที่เราใส่ชุดนี้นะคะ เราใส่เป็น15 เรือใบนะคะ เขียวสวยมากเลยค่ะ 15 เรือใบ แล้วก็ เวลาเราตัดลูกรุ่นนี้นะคะ สมมติว่าเราตัดลูกรุ่นนี้เสร็จเนี่ย เราก็จะอัดปุ๋ยอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าเราจะใส่สลับกันเป็น ยาล่าก็ได้ค่ะ คือเราสลับสูตรปุ๋ยอะค่ะ อย่าให้มันซ้ำกัน นะคะ มันจะดื้อ เขาเรียกอะไรอะ ดื้อยา ดื้อปุ๋ย เราสลับกันนะคะ อย่าให้มันจำได้ เราต้องสลับกันค่ะ บางคน <laughs> มีลูกค้าท่านหนึ่งแกถามมาว่ามีหนังสือคู่มือไหม ทางสวนไม่มีนะคะ ก็เน้นปฏิบัติเนี่ยค่ะ ก็ปฏิบัติจริงแล้วก็มาบอกเล่ากันแบบนี้นะคะ ก็ย้อนดูได้ทุกคลิปนะคะ บางคลิปอาจจะไม่คล่องสักเท่าไหร่นะคะ บางทีพูดติดๆขัดๆบ้างนะ ยังไม่คล่องสักเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ทำแบบ ประจำด้วย ไม่ได้ทำทุกวันอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ยุ่งมาก หนูก็ทำกิ่งตอนส่งให้ลูกค้านะคะ บางคนก็สั่งมากเป็น 300-400 ต้นเลย มันยุ่งอะค่ะ ก็ส่งเกือบทุกวันนะคะ ช่วงนี้ ส่งเยอะมาก เพราะว่า มันใกล้จะหน้าฝนของ ภาคอื่นแล้วนะคะ เป็นภาคกลางฝั่งโน้นเขาจะใกล้หน้าฝนกันแล้วนะคะ แล้วเขาก็เตรียมต้นกล้าพันธุ์ที่จะปลูกกัน เขาก็สั่งออเดอร์กันมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นกก็ทำต้นเสียบยอด รอไว้ค่ะ เสียบยอดก็ทำไว้ประมาณ1,000 ต้นนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ โทรมาสั่งมาสอบถามกันได้นะคะ มาจองไว้ก่อนล่วงหน้าได้ค่ะ เพราะว่ายอดเนี่ย มันจะมีน้อยนะคะ ยอดของที่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้ออกยอดกัน คือยังไงอะไม่ขายยอดอะค่ะ เขาจะขายเป็นกิ่งตุ่มตอนนะคะ เพราะว่ายอดเนี่ยมันจะออกลูกค่ะ เขาก็เลยไม่เน้นขายกันนะคะ เขาจะขายแต่เป็นกิ่งตุ่มตอนอย่างเดียวนะคะ ยอดแบบนี้เขาจะไม่ค่อยขายกันนะคะ แต่ที่สวนนะก็เล็มเอาบ้าง คือลูกค้าบางคนอยากได้เป็นต้นเสียบยอด เราก็เอาต้นละ2ยอด3ยอดเนี่ยค่ะ เด็ดออกมาจากต้นมันนะคะ ก็พอได้อยู่นะคะ ก็ถ้าใครจะเอาเป็นต้นเสียบยอดเนี่ยต้อง โทรมาสอบถามก่อนว่ามีไหมหรือจะสั่งล่วงหน้าจะจองไว้ก็ได้นะคะ ก็ทางสวนจะทำไว้ให้นะคะ ก็เราขายกันราคาชาวสวนนะคะ ไม่ได้แพงอะไรมาก แต่ว่าเอาพอ ค่าปุ๋ยค่ายาพอค่ะ นะคะ ได้ให้เด็กกินขนมเล็กน้อยนะคะ ก็ทำไปก็ เพื่ออยู่ความอยู่รอดนะคะ ลูกนี้ไม่ค่อยสวยเลย เด็ดทิ้งดีกว่ามันเบี้ยวนะ ไม่ไว้ค่ะ เอาที่ลูกสวยๆนี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ของเราจะมีขนนะคะ ทับทิมสยามแท้ เวลาลูกอ่อนเนี่ยค่ะ ผิวจะเรียบเนียนแบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีขนนิ่มๆแบบนี้นะคะ ก็มันยังไม่ถึงคราวพ่นยานะ แต่ถึงคราวพ่นยาเดี๋ยวหนูจะมาลงคลิปให้อีกนะ รอบนี้ยังไม่พ่นค่ะ เพราะว่าเราจะพ่น ส่วนมากถ้า สมมุติเดี๋ยวใบเป็นแบบเนี้ยมีจำพวก แมลงมันจะกินใบนะคะ มันมีสองประเภทนะ ก็ไอตัวหนอนชอนใบเนี่ย ไหนแล้วอ่ะ นี่ หนอนชอนใบเนี่ยมันจะลงตอนยอดของเราอ่อนๆนะคะอ่อนกว่านี้ค่ะยอดอ่อน มันจะลงนะคะ นี่ค่ะเราจะพ่นทีนึงนะคะแล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นแมลงปีกแข็งนะคะ เป็นตัวแมลงปีกแข็งมันจะกินยอดประมาณนี้นะคะยอดเป็นเพลาดแบบนี้มันจะกินยอดแต่ฤดูนี้ยังไม่เห็นมาเลยนะ มันจะกินยอดแหว่งๆแบบนี้ค่ะแต่ยังไม่เห็นนะช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีนะยอดยังสวยอยู่ไม่ค่อยเห็นมีมันจะกินนะ เราต้องพ่นเป็น เราใช้เป็นอาบาเมกตินค่ะอาบาเมกตินพ่นนะ หรือถ้าใครเป็นชีวภาพถ้าสูตรของใครดีก็ใช้เป็นชีวภาพก็ได้นะคะแต่ว่าที่สวนนะไม่ได้ใช้นะคะเพราะว่าไม่มีเวลา ได้ทำเป็นชีวภาพอะค่ะก็เอาที่สะดวก ใช้เป็นอาบาเมกตินค่ะ ตัวนี้เราใช้ดีค่ะก็ใช้ประจำนะคะ แล้วก็เราจะพ่นเป็น ฮอร์โมนป้องกัน เขาเรียกอะไรนะ ใบเป็นใบจุดเป็นใบสนิมอะค่ะ คล้ายๆโรคกินนิ่งอะไรสักอย่างมันไม่มีนะของเรา เราฉีดป้องกันนะคะ เป็นฟังกูรานนะฟังกูรานห่อสีฟ้าๆค่ะ ป้องกันได้นะก็เราใส่บางครั้งไม่ได้ใส่ทุกครั้งก็ใส่เป็นบางครั้งก็คือป้องกันนะคะแต่ของเรามันไม่ค่อยมีนะไม่เห็นเลย ที่เป็นจุดใบเป็นจุดเหลืองๆที่ใบอะค่ะ มันคล้ายๆเดี๋ยวนะคล้ายๆแบบนี้ไหมนะคล้ายๆแบบนี้แหละแต่มันไม่ค่อยมีนะของเรา ก็จะให้ดูสักหน่อยตัวอย่างมันไม่มี ค่ะมาต่อกันค่ะก็ เดี๋ยวนะ ยอดสวยมากเลยต้นนี้ <laughs> เดี๋ยวดูยอดก่อนนะคะ เดี๋ยวพาดูยอดนี่มันมีแตกยอดใหม่ๆแล้วนะคะ นี่นะคะตกออกมาอีกแล้วค่ะ สวยค่ะรอบนี้สวย เราใส่เป็น เรือใบนะคะเรือใบ15ค่ะ แล้วก็เราฉีดน้ำนะคะ ก็รดน้ำติดต่อกันประมาณ10 วันนะคะ แต่ว่าเรารดไม่เยอะนะ รดวันละนิดค่ะ พอให้ปุ๋ยละลายอะค่ะ เราก็รดไป ลูกใหญ่มากเลย ลูกนี้ใหญ่จัง 2 กิโล จะสุกแล้วทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้ความหวานเข้มข้นนิดนึงนะ ลูกค้าอดใจรอแป๊บนึงนะคะ บางคนอยากชิมค่ะ เดี๋ยวไม่อร่อยก็ส่งไปเราอุตส่าห์การันตีแบบนี้ เดี๋ยวโดนแน่ ให้อร่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยสั่งค่อยส่งนะคะ สวยมากเลยยอด เป็นใบเป็นเงาเลยค่ะ ต้นนี้ประมาณ2 เมตรแล้วค่ะ ข้างละเมตรนะคะ พูดไม่ค่อยถูกเลยค่ะ ลูกค้าอย่าว่ากันนะคะ ก็พามาดูเรื่อยๆค่ะ อัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ ทับทิมสยามทำได้ผลจริงๆนะคะ ลูกค้าเขาถามมามีคำถามมาถามหนูว่า เขาบอกว่าที่อื่นน่ะ เขาเคยไปปลูกแล้ว มันไม่ได้ผลจริงไหม คำถามนี้มีคนถามกันเยอะมากว่า แล้วมันไม่ได้ผลจริงเหรอ แล้วหนูก็บอกว่า แล้วไปปลูกเนี่ย เขาทำยังไงบ้าง ใส่อะไรให้มันบ้าง ไม่เลยค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเลย ปลูกไปอย่างนั้น ปลูกทิ้งๆขว้างๆ ไม่ได้ใส่อะไร ปลูกแบบธรรมชาติอะค่ะ รดน้ำ สงสัยจะรดน้ำอย่างเดียว เขาบอกว่ามันขมมันเปรี้ยว ส้มโออื่นก็ปลูกก็ขมก็เปรี้ยวกินไม่ได้บ้าง ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วมันจะกินได้เหรอคะ มันกินไม่ได้นะคะ ทับทิมสยาม ลูกค้าทุกคนรู้ไหมทำไมมันแพง ยา ปุ๋ย ฮอร์โมน ลงทุนทุกอย่างนะคะ ตัดหญ้ายังต้องใช้น้ำมัน รดน้ำยังต้องใช้น้ำมัน ถ้าสวนใหญ่ๆ เยอะๆ ต้องมีค่าแรง อันนี้ของเราเล็กๆ ค่าแรงเราไม่คิด ค่าแรงเราเอง เอาแค่ค่าซื้อกินก็พอนะคะ ต้นทุนมันสูงค่ะตัวนี้ คือเราปลูกเราต้องดูแล ต้องใส่ปุ๋ย ต้องรดน้ำนะคะ ต้องมีฮอร์โมนให้มันต้องบำรุงนะคะ ถ้าเราไม่บำรุงมันแล้วมันจะเอาอะไรมาเบ่งลูกให้เรา จะเอาอะไรมาทำให้ลูกมันหวาน มันต้องเหมือนกับเราอะค่ะ ต้องกินบำรุงให้ร่างกายเราแข็งแรง เราถึงจะมีแรง ถูกต้องไหมคะ นี่เลยค่ะ ก็ ลูกค้า ที่เอาไปแล้วต้องดูแลเอาใจใส่นะคะ ใส่ปุ๋ยบ้าง ใส่เคมีบ้าง ใส่ชีวภาพบ้าง พ่นฮอร์โมนให้บ้างนะคะ อย่าทิ้งเขา อย่าปลูกทิ้งอย่างเดียว ถ้าปลูกทิ้งอย่างเดียวบางทีลูกมันก็ไม่ออกมาให้เรานะคะ ดูกันต่อค่ะ ใบสวยมากเลยค่ะ มันแพงก็ตรงนี้เลยค่ะ มันใช้ นี่แหละค่ะ เขียวสวยมากเลยค่ะ มันใกล้จะค่ำแล้วนะตอนนี้ ไอ้ชำกิ่งตอนน่ะหนูชำอีกแปลงหนึ่งนะ ไอ้ต้นนู้นมันจะต้นใหญ่ มันเป็นอีกแปลงหนึ่ง มันไม่ใช่แปลงนี้นะ แปลงนี้หนูเอาไว้ลูก นะคะ ไม่ได้ชำแปลงนี้นะ ก็ที่ถ่ายให้ดูคลิปที่แล้วอะค่ะ แปลงกิ่งพันธุ์นะคะ ต้นสวยมาก แปลงนี้หนูเอาไว้ลูกค่ะ แปลงนู้นก็มีลูกแต่ว่า มันจะต้นโตกว่าอันนี้ เพราะว่าเรา ขุดดินขึ้นมาใหม่ ขุดดินใหม่เนี่ยมันจะทำให้ต้นโตมากเลยนะ มันเขาเรียกอะไรหนูก็ไม่แน่ใจนะว่า สารในดินเนี่ยมันจะทำให้ต้นโต มันไปบำรุงต้นให้โตมากเลยนะ ถึงทีนี้ของเราไอ้แปลงเนี่ยมันเป็นดินเก่านะ ดินนานมากแล้ว หนูไม่ได้ขุดมาใหม่เลย ขุดแต่เอาขี้โคลนขึ้นมาพอกบริเวณเนี้ยค่ะ บริเวณโคนต้นเนี่ยค่ะ คือเพิ่มสารอาหารให้มัน เราขุดขี้โคลนขึ้นมาอย่างเดียว ไม่ได้ขุดแบบว่าขุดมา ไม่ได้เอาแมคโครมายกทั้งร่องแบบนู้นนะ ขุดขึ้นมาทีละถังสองถังน้ำอะค่ะ เอาขึ้นมาพอกไว้บริเวณนี้นะคะ แต่ว่า ลูกดกมาก แปลงนี้ของหนูลูกดกมากเลยนะ ต้นเล็กนิดเดียวก็ดกค่ะ แต่ว่าอีกแปลงหนึ่งอะมันดินมันขุดใหม่ มันจะไปบำรุง ต้นให้โตนะคะ ต้นให้โตเยอะมาก โตมากเลย โตกว่านี้ค่ะ อายุเท่ากันแต่มันโตกว่านี้นะคะ เป็นเยอะมากค่ะ นะคะ ต้นนี้3 ปีนะคะ เดี๋ยวหนูพานับกันค่ะว่ากี่ลูกชุดรุ่นหลังนะพฤศจิกานะคะ 3 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16แล้วนะ 17 18ลูกนี้ยาวเลย 19 20 21 22 23 24 25 26 26แล้ว เดี๋ยวหาก่อน <laughs> อะไร 26แล้วนะ 27 28 29 30อันนี้นับแล้ว30นะคะ รุ่นหลังนี้จะ30ลูกนะคะ ก็ชุดนี้ชุดที่จะตัดได้มีไหมลูกหนึ่ง ลูกเดียวค่ะชุดที่จะตัดได้เนี่ยลูกเดียวค่ะ แล้วก็รุ่นหลังเดือนพฤศจิกายนนะ30ลูกค่ะ ต้นนี้ก็หลายลูกอยู่ค่ะ ช่อนี้นะคะ4ลูกค่ะ ช่อนี้3นะคะ อันนี้ลูกหนึ่ง นะคะ นี่ด้วย นี่ค่ะ มัน2ลูกอันนี้2ลูกนะคะ ไปค่ะเดินชมกันต่อค่ะมันจะค่ำแล้วค่ะ ก็ใครที่สั่งกิ่งตอนหนูมาก็ ถามก่อนก็ได้ค่ะว่าของยังมีไหมนะคะตอนนี้นะคะเพราะว่าออเดอร์มันเยอะมากจริงๆนะคะ ก็มีพี่เขาจองมากันหลายคนค่ะ ต้นเสียบยอดคนละ100 200หนูขายไม่แพงค่ะโทรมาสอบถามได้นะคะหนูจะไม่บอกผ่านทางนี้นะคะเดี๋ยวไปตัดราคาคนอื่นเขามันไม่ดีค่ะโทรมาสอบถามหนูส่วนตัวเลยนะที่เบอร์ 0808901517 นะคะสวนสุวรรณรัตน์ค่ะ หรือจะทักไลน์มาก็ได้นะคะที่เบอร์ 0808901517 นะคะ เบอร์ไลน์นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวหนูขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ไปด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจต้นพันธุ์ก็โทรมาได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีนะคะ